นะสัปดาห์หนังสือศูนย์เศรษฐกิจ
อันน่ะ
ก็อยากได้อยู่
ก็เกมเนี่ย Sweet Home
สแกนไปปุ๊บ
เฮ้ย
จะมีนางรำออกมาบีบคอ
ก็มีนี่ผมก็เคยดู
นี่เริ่มต้นสำหรับเด็ก3 ขวบนะคะ
เฮ้ยเด็ก3 ขวบแล้ว
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang วันนี้เราอยู่ที่ไหน
แก นะสัปดาห์หนังสือศูนย์เศรษฐกิจ
อันน่ะ
เราจะเป็นหนอนหนังสือ
ผมไม่ต้องเป็นหนอนครับ
ทำไมครับ
เพราะผมไม่อ่านหนังสือ ว่าไป
เราจะมาดูแบบเหมือนพวกการ์ตูนอนิเมะหนังสือการ์ตูนว่ามีอะไร
ว่ามีหนังสืออะไรน่าสนใจบ้าง
มีดูมังงะอ่ะไปเราไปเดินดูข้างในกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเอาไปตามไปดูกัน
เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้นะคุณเม้งกำลังลองหาโซนร้านเด็กเขามีบอกนะฮะบูธอะไรอยู่เบอร์ไหนโซนไหน เด็กห้องคิงครับ
สีชมพูจะเป็นหนังสือเด็กและการศึกษา สีฟ้าเป็นหนังสือทั่วไป สีม่วงจะเป็นนิยายวาย อ้าวทางตูนเลย
ไม่ใช่ละสีส้ม
หนังสือการ์ตูนแล้ววัยรุ่นอยู่นี่อยู่นี่
นี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสีส้มกันเลย
ผมเจอหนังสือเหมาะกับคุณแล้วพระไตรปิฎกคุณอ่านแล้ว
นะ ผมไม่ใช่ไซอิ๋วนะ
คุณจะได้ลึกซึ้งในรสพระธรรมทำกรรมดีไม่ทำกรรมชั่ว อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาอยากได้อีกแล้ว
มันคือห่านขี้เหร่
ครับ
นี่เขาก็จะมีแบบพวกร้านจิปาถะ
ขายของจุ๊บจิ๊บนะ
เนี่ยเขาเป็นพวกร้านของเล่นด้วย คุณแข่งกับผมดีกว่า
ดูครับจะรอดไหมฮะ เอโอ้โหผ่านไปอย่างช้านะคุณเม้งโอ้
น่าจะหมดแล้ว ตาคุณแล้ว
เดี๋ยวผมทำให้ดูครับว่ามือโปรเขาเล่นกันยังไง
เดี๋ยวมันนอนค้างไว้
อ่ะ
เดี๋ยวเอายังขออีกทีได้ไหม
ยังไม่ทันอะไรเลย
ผมว่าเลิกเล่นนะครับดู
ดูกิกกี้ไง
โอ้ที่เดียวกันเลยครับ
ที่เดิมเฮ้ยเนี่ยเท่นะอย่างเงี้ยหูนังสือที่เขากางออกมาแล้วก็แบบเป็นฉากเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ด ใช่ ต้อง ปิดบุ๊ก
สวยนะ อันนี้คือบอร์ดเกมเหรอครับไอ้อย่างนี้เล่นยังไงครับ
อันนี้คือเกมอะไรครับ
นี่เริ่มต้นสำหรับเด็ก3 ขวบนะคะ
เฮ้ยเด็ก3 ขวบแล้ว
เราจะผัดกันเปิดนะคะ ใบบัวทีละ1ใบอ่ะเปิดเลยค่ะ ให้หาปลาหางสีม่วง
อ๋อ
ตกได้ตัวเดียวค่ะ
เฮ้ยต้องตก
อ๋อต้องตกอ่ะ
ต้อง
เอ้ยนี่โกงตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลย
อ๋อ
ตกได้ตัวเดียวค่ะ
นี่ไง
ถ้าเจอก็เอาไปไว้ที่ตัวเองค่ะ
เหมือนเล่นเน้นความจำ
เป็นความจำใช่
ใช่เปล่าอีมึง
อุ้ย
เฮ้ย เอา
หยิบเลยครับ
คราวนี้เราจะเปิดกองกลางและให้ทุกคนหาภาพเหมือนใครหาเจอก่อนให้เก็บการ์ดไปได้เลย อันนี้มันมีหลายธีมนะคะ มีแบบ Star Wars
อ๋อมี Star Wars ด้วยครับ
มี Star Wars ด้วยเหรอครับ ผมชอบ Star Wars
เกมนี้เล่นได้4คนนะคะ เดี๋ยวพอเปิดสวิตช์ปุ๊บเครื่องบินมันจะบินเตรียมค่ะ ไปค่ะ
อ๋อ
คือการ
คือต้องเด้งมันอ๋อ
ใช่แล้วเราต้องอย่าให้มันไปโฉบไกลแล้วค่ะ
เอาให้ก็โดน
ใช่อย่างนั้นก็โดน
โอ้ย ว้ายขอบคุณนะคร
ได้ครับ ได้คัรับขอบคุณ
บขอบคุณครับ
ก็ติดตามนะคะข่าวสารของเพจเรานะคะ ได้ที่เพจลานละเล่นนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ สมัยเราไม่มีอะเกมแบบนี้
ขอบอกว่าตอนสมัยเรานะแบบสนุกสนุกอ่ะ
ความน่าเล่นไม่เหมือนกันเลย
อันนี้แบบมันน่าเล่นมากเลยตั้งเรทอายุของบอร์ดเกมแบบนี้นะว่าแบบให้เด็กสำหรับ3 ขวบ 4ขวบ
3 ขวบ 4 ขวบแต่ผู้ใหญ่เล่นก็สนุก
จริงๆ
เมื่อกี้
อยู่นะ
ผู้ใหญ่เล่นได้
มันก็หนุก ก็ยังไงก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะใครสนใจก็ติดต่อ
ติดต่อทางเพจเขาได้เลย
เพจได้เลยเอาจริงๆนะถ้าเพื่อนๆสนใจแบบบอร์ดเกมอ่ะมางานสัปดาห์หนังสืออ่ะเจอร้านเนี่ยบูธเนี้ยคือจบครบหมดอ่ะนี่งานหนังสือหรืองานของเล่นกันแน่วะเนี่ย
มี แวะเห็นแล้วแวะ อันนี้คืออะไรครับที่นี่
Audio Book
ความเข้าใจผมมันน่าจะเหมือนกับการฟังพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ย
สแกนทดลองฟังด้วยนะ
นี่เขามีหูฟังให้ใส่ข้างบนเห็นป่ะ
อ๋อ นี่ไง
อ่ะฟังครับ
หูฟังเลเซอร์ด้วยนะ
เหมาะกับ Gamer ยุคนี้
ใช่ Gamer ยุคนี้เลยทรายข้างทะเลเดือด
เฮ้ย
บทที่1มัจฉาคิ้วงู
ไอ้ยาบอกที่หนึ่งอะ
มันเป็นอะไรที่แบบ
ใหม่สำหรับผมมากไม่เคยเห็น
อันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ใครที่รู้ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกพวกเราได้นะ
บูธของ Power Tactic มันเป็นบอร์ดเกมคือมันจะเป็นบอร์ดเกมลักษณะแบบคล้ายๆ Warhammer แหละเนี่ย นี่ไงจริงๆก็นึกว่าแบบเป็นโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยศิลาพยากรณ์นี่ชื่ออย่างเท่เลยเอ้ยไม่เหมือนเตอร์ติสเลยว่ะ
ผมยังไม่ได้เลย ดูนะจ๊ะดูนะจ๊ะ
เกมศิลาพยากรณ์
ใครสนใจก็ตามมา
คนที่อ่านหนังสือบ่อยอาจจะสายตาเสียได้เขาก็จะมีเปิดบูธเป็นแว่นสายตาสามารถวัดสายตาประกอบแว่นที่นี่ได้เลยในงานสัปดาห์หนังสือก็มีครบเลยครบองค์เลยเรียบร้อย
ผมว่างานเขาจัดมาเพื่อกันและกัน
มีเป็นพวกแบบ figure อะไรพวกนี้ขายด้วยนะเดี๋ยวเราเดินไปดูในร้านกันว่ามีอะไรบ้าง
เข้ามาดูกัน
แต่กระแส Spy Family แม่งแรงมากอันนี้คู่นี้
แรงไง
มันหายากนี่เขามีครบเลย2หน้าตัวนี้มันเป็น Master Light เนี่ยมันอีกงานอิบันกุจินะมันจริงๆมันต้องไปจับฉลาก ใช่ ผมก็อยากได้อยู่
เพื่อเกมเนี่ย Sweet Home
สวยครับ
มี3ลายนะครับผม เดี๋ยวมันมีความลับซ่อนอยู่ด้วย ให้เข้าไปที่ Instagram นะ
ครับ
Home Sweet Home Merch นะฮะ สแกนไปปุ๊บ จะมีนางรำออกมาบีบคอ ลายนี้ลองใช้ดู อันนี้ถ้าคุณใส่ แล้วถ่ายรูปปุ๊บ คุณจะโดนแทง
อ๋อ
ก็คือสามารถเอาไปเล่น AR ก็ได้ ใส่เนี่ยผมก็ใส่อยู่เนี่ยไปที่เพจได้เลยฮะ Home Sweet Home Merch นะครับผม
งั้นเดี๋ยวไปคุยเรื่อง size chart ในเพจเอา
ได้ไปคุยได้เลยเพราะมี 3XL กับ 5XL อยู่
ขอบคุณมากนะคร
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สาวกซีรีส์จีน
มาอยู่โซน
นี่บูธนี้ซีรีส์จีนน่ะหนังสือภาพมันจะสวยมากมันจะเป็น feel นิยายจีนใช่ไหมก่อนที่เขาจะมาทำหนังให้เราได้ดูเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นซีรีส์แบบนี้ก่อนนี่เรื่องนี้ก็สนุกเนี่ย
เรื่องอะไรชื่อเรื่องว่า
ว่าด้วยจุดจบของการไปช่วยตัวร้าย
โอ้โห
นี่ภาพสวยนะดูดีๆดิภาพเขาสวยมากเลยตอนนี้เรื่องไหนขายดีอะคะ
นี่เลยค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะ
หวังอี้นะคะเขาหลุดออกมาได้กลายเป็นตัวร้ายอะค่ะ ที่แบบว่าจริงๆแล้วในใจไม่อยากทำเลย เพราะว่าน้องชายของฉันน่ารักขนาดนี้
พี่เขามีคอสเพย์ด้วยมาถ่ายรูปได้ ขอสโลแกนโคนันหน่อยไม่ตัวจะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็ก
อะไร
ไม่ใช่มั่วแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กบ้าอะไร
อยู่ตรงนี้ที่ backdrop ของโคนันภาคอะไรเนี่ยดูจริงๆไอ้เนี่ยเขาเข้าลงนะเนี่ย
นี่คือภาค The Movie ที่กำลังจะเข้า
ใช่
ออมโลนี่เขาอยู่หน่วยศูนย์ใช่ไหมของรัฐบาล
ใช่ที่ขับกันดั้ม
อันนั้นมันอาวุโรเลย
อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อ บูธที่อยู่ขวามือผมอ่ะเป็นบูธของค่ายหนังสือการ์ตูนยุคแบบเก่าๆดั้งเดิมเลยนะวิบูลย์กิจ
นานมาก
นานมากเพราะจะมีแบบหนังสือการ์ตูนดังๆก็คือแบบโคนัน
GTO
GTO
เฮ้ยผมเห็นมี Attack on Titan ด้วย
Attack ด้วย Attack ด้วยก็อยู่กับวิบูลย์กิจวันนี้เขาก็มีแบบหนังสือชุดมาขายแล้วก็เป็นราคาพิเศษด้วย
ใช่มีส่วนลดพิเศษ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีชุดอะไรบ้างอย่างเงี้ยที่เขาแบบจัด
จัดเซตไว้แล้วใช่
ชุดรวมเล่มอ่ะ เอาไปเก็บสะสมได้เลยถ้ามันสภาพดีๆ 100% แล้วมันครบๆอ่ะมันมีมูลค่านะแล้วบางเรื่องอ่ะไม่ได้ตีพิมพ์ซ้ำแล้วอ่ะคราวนี้มันหนังสือการ์ตูนพวกนั้นมันก็จะหายากนี่การ์ตูนเขาเยอะมาก
ทำซ้ำอ่ะคือเขา โอ้โห เยอะดิอยู่มานาน
คือบริษัทนี้มันอยู่มานานจริง
อยู่มานานจริงๆอ่ะ
อยู่มา
Hobby Gang เราตรงนี้ก็มี3ปลาย3กลาง <laughs> มีแตะสีกันหมดอ่ะ
นี่ Draken
นี่
นี่
ยอ
อะไร คืออะไร
Star Wars
อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งพวกนี้จะเป็นแบบพวกเกาะแก้วอ่ะอันนี้แบบเป็น Street Fighter จูจิสึไคเซ็นก็มีเนี่ยเนซึโกะตัวนี้เพิ่งออกนะ อ่ะตอนนี้เราก็เดินมาถึง
อยู่มาถึงสักทีหนึ่ง
Deck Express
จุดหมายที่ปักไว้อะไร
เกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพเลยเนี่ย
เอ้ย
โตใหญ่แล้วอ่ะดูตั้งแต่ตอนมันเป็นเด็กน้อยเพิ่งเกิดอ่ะ
หมอ เราต้องเห็นตั้งแต่ตอนที่เกิดโลกใหม่
แม่งเพิ่งเกิดอ่ะอ๋อตัวนี้ยังไม่มีวางขายที่ร้าน
ตอนนี้ยัง ไม่มีวางขายเลยเหรอครับ
อ๋อ
ก็คือจะซื้อได้เฉพาะในงานตอนนี้ใช่ไหมครับ
ไอยอดหนังสือปูโตะนี่มันตามมังไออนิเมะอยู่หรือว่ามันหลังแล้ว
อนิเมะจะจบที่เล่ม5ค่ะ
อ๋ออนิเมะมันจะจบที่เล่ม5อันนี้คือไปไกลไกลกว่าแล้ว
จะโผล่มา
ไรเดอร์คูกะเฮ้ยแต่ลายเส้นเขาโหดนะดูแบบเป็น
โหดดิ
คาเมนไรเดอร์ที่แบบลายเส้นออกมาดูแบบ
อ่ะถ้าว่ากันด้วยตามสเกลพลังอ่ะเขาสูงที่สุดในเฮเซทั้งหมดแล้วนะ
โหดเลย ศึกนักรบสยบล่าเนี่ยทางจะเดือดอยู่นะลายเส้นมันเหมือนไอ้เนี่ย Record of Ragnarok อ่ะนี่ชื่อแบบแปลกๆก็มีนางร้ายเลยขอใช้ไปใช้ชีวิตสบายในคุกชื่อเรื่องมันก็แบบคืออะไรวะในคุกมันสบายหรือไง
โอ้เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไร
นี่โอ้โห ไออุ่นนี้ที่เรียกว่าเธอ
ไอ้อุ่นนี้ ทำอะไร
ทำโมเดล
ทำไดโอรามาน่าสนใจนะ
ทำสีประกอบเหรอ
ไม่ทำโมเดลรวมๆเลยถ้าใครแบบอยากศึกษาเรื่องประกอบโมเดลหรือทำโมเดลอะไรพวกเนี้ยก็ซื้อไปดูได้เลย
ติดหลังโทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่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 อันนี้เป็นลายนกฟอร์พาร์ป่ะสีเหมือนตัวที่บ้านผมเลยนี่เรามาดูการ์ตูนเก่าเลยอ่ะนี่
น่ารักอยู่นะ โอ้
บางเรื่องนี่ผมไม่รู้จักเลยนะยังไม่เกิดเลยมั้ง
นี่เรื่องนี้คุ้นๆอยู่
แต่ว่าสภาพหนังสือยังแบบ
ยังโอเคอยู่เลย
ยังโอเคอยู่เลยนะ
อ่า
ไม่เคยแกะให้แบบของใหม่เลยอ่ะผีน้อยไคบูสึอุลตร้าบีอันตร้าบีนี่ผมก็เคยดูคือใครรู้จักนี่คือบอกอายุแล้วขึ้นเลข3แน่นอน
เออ คุณดูโลโก้ช่องเก้ามาก่อน
เนี่ยเนี่ยโลโก้ช่อง9อ่ะ
คือเก่ามาก
ไม่รู้จักสักเรื่องเลยเอาดี
ใช่ เอา ใครว่าวัยรุ่นไทยอ่ะไม่รักการอ่าน
โอ้โหเต็มเลย
ไม่จริงอ่ะ
เต็มไปหมดเลย
คนแน่น
โคตร
คนเยอะ
มาก
เยอะอ่ะจริงๆอ่ะทุกบูธอ่ะที่เราดูอ่ะแม่ง
แยะ
โอ้โหแน่นทุกบูธเลยเออ
แน่นทุกบูธเลยนะ มีคนให้ความสนใจแบบเยอะมาก
ใช่ใช่
ใช้คำว่าล้นหลาม
Look at this dude. <laughs> Oh, no, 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 no.
ผมจะชอบอะไรอย่างนี้มากเลยอาสึ
โอ้
รุ่น
ไปดีกว่า
ข้ามไม่ได้เลย
พี่
ไปดีกว่า
อะไรกัน
อยู่บูธอะไรอ่ะจะอยู่บูธ First Love ให้เราเป็นรักแรกของคุณนี่
พี่กี้มีรักแรกกี่รอบแล้วครับ
ถ้ามีหลายรอบจะเรียกรักแรกได้ไงครับ
Phoenix Next สำนักตีพิมพ์ค่ายที่เขาเอามหาศึกคนชนเทพอ่ะมาตีพิมพ์แล้วมันดังมากคือตอนนี้ในอนิเมะอ่ะมันค้างอยู่ตอนที่แบบกำลังจะสู้กับบุดด้ากำลังจะสู้คือซีซั่น2อ่ะมันแบ่งเป็น2
ต้องรอ
part
คือครึ่งแรกจบไปแล้ว
คือจบแล้วเขาบอกว่ามหาศึกคนชนเทพอ่ะถ้าเป็นมังงะแม่งโคตรเดือด มาดูบูธของเด็กต่อบูธเด็กตรงนี้มันเหมือนจะเป็นบูธแบบขายสินค้าอย่างแรกที่ได้เห็นก็คือเสื้อวันพีชนี่
นี่ไงครับ
แก้วกันดั้มเนี่ยที่เราไปร่วมงานเปิดตัวของ Ignite มาคือใครอยากสะสมอ่ะก็จัดได้เลยกระเป๋าใบใหญ่ของงานกันดั้ม
ใช่ แต่ของผมจะเป็นสีขาว
ตอนนี้เหลือน่าจะเหลือสีดำแล้วมั้ง
นี่
นี่อะไรเวนเจอร์ อันนี้เขาอยู่อิจิบันคุจิของบีดเมื่อกี้มีคนจับได้
แล้วเบียร์คุยยังไปสองตัวแล้ว
ได้เบียคุยะไป2ตัวแล้วก็ได้บีดได้อิจิโกะด้วยอีกตัวหนึ่งกล่องเบลเลอร์เลย
แล้วเดี๋ยว ได้อีจิโกะ
ดวงเขาดีนะ
เป็นเราอะ
เราเพราะ
เราเขาไม่เกลือนี่ครับ
อีเดี๋ยว
ผู้มากับดวง
โอ้โหเต็มมือเลยครับ
ผู้มากับดวงนะฮะเวลาจะซื้ออะไรที่เป็นอย่างเงี้ยผมโทรไปถามแล้วกันควรจะซื้ออะไรบ้าง
ถ้ามีโทรบอกนะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
เราจะเสี่ยงไหม
ผมกลัวได้ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าเต็มบ้านเลย
ก็เดี๋ยวพี่กี้จะเป็นคนจ่ายให้พวกเรานะฮะเอาดิพี่กี้ลองดู
ลองดูดิ
โหทำแอคล็อกได้เงินตั้งเยอะแค่นี้เอง
โอ้ อันนี้คือ comic Marvel ก็เอามาแปลเนี่ยใน
แต่
เป็นแปลไทยไง
นี้ก็เป็นแบบแปลไทยฮะ
เออ
เล่มละ25เอง
ลิขสิทธิ์ดั้งเดิมด้วยป่ะเนี่ย
ใช่ใช่
แบบจริงนะเก็บนะ
ให้เก็บผมซื้อเลย
อย่างคุณอะขาแมงมุมอะคุณควรเก็บนะ
ผมไม่มีขาแมงมุม
แฟนสไปเดอร์แมน
อ๋อ
ขาแมงมุม
ผมมีขาแมงมุมผมเห็นแคปชั่นแล้ว
ก็ รู้แล้วจะหนาว
รู้แล้วจะหนาว
จริงน่าซื้อนะคุณว่า
ซื้อ
วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือผมบอกว่าวันนี้แบบเรามาวันอาทิตย์นะคน
สัปดาห์หนังสืออ่ะ คนเยอะมาก
ทั้งแน่น
คนเยอะเกิน
เฮ้ยจริงๆหนังสืออะเยอะมาก
เดินวันเดียวไม่หมดอ่ะ
แต่ละบูธนี่คือเขาก็จัดเต็มนะของโปรโมชั่นแต่ละที่แต่ละจุดนะมีทั้งการ์ตูนเก่าจะยุคแบบโอ้โหเราเพิ่งเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ โบราณมากอ่ะใช้คำว่าโบราณเจอแบบ comic ของมาเวลแบบดั้งเดิมอ่ะที่แบบเป็นฉบับแปลไทย
แล้วเป็นแปลไทยแล้วมี 25 บาทเองบางอย่างมันก็มีแบบขุมทรัพย์ให้เรารอให้เราแบบไปหาอยู่เหมือนกันบอร์ดเกมผมก็นึกว่าแบบมาสัปดาห์หนังสือจริงเปล่าวะของเล่นเยอะในโซนบางโซนอะไรเงี้ยเสื้อของ
โอ้ใช่ โอ้โห คือบอร์ดเกม ใช่
Sweet Home อ่ะที่ผมเห็นอ่ะ
โอ้เสื้อสวีทโฮมเมื่อกี้เราถ่าย
จริงๆผมอยากได้แต่มันไม่มีไซส์
อืมใช่เพราะว่าที่งานเล็กไปสำหรับพวกเราใช่
ผมว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้อาจจะต้องไปสั่งที่
ที่เพจเขา
มาดูบรรยากาศงานสัปดาห์หนังสือกันว่าเป็นยังไงบ้างว่ามีอะไรน่าสนใจในงานบ้างอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยพวกเรามีช่องทางคือ
ใช่ ใช่ เราก็พยายาม
YouTube Facebook Instagram TikTok อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
เฟซบุ๊กก็ see first ไว้
มันจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปใหม่ๆของพวกเราเด้งทันทีคุณเพื่อนๆจะได้รับข่าวสารจากเราเป็นคนแรกและการกด Subscribe เนี่ยมันเป็นการให้กำลังใจพวกเราแค่1 sub มันมีค่าสำหรับเรามากนะพวกเราจะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำผลงานดีๆต่อไป
อย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะไปใครคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะพวกเราคือ Hobby Gang Hobby Gang พวกเราคือ Hobby Gang